เรื่องของวันโกนวันพระนี้ คู่ขี้กัน วันโกนให้ละ วันพระให้บำเพ็ญ เพราะนั้นชาวพุทธนี้ ให้เห็นว่าวันโกนนั้น เป็นการละอะไร ละโลภ ละโกรธละหลง วันพระบำเพ็ญอะไร ละโลภแล้วบำเพ็ญทาน ละโกรธก็รักษาศีล แผ่เมตตา ลงท้ายก็เรียกว่า ละจิตผ่องใส เป็นเรื่องของการ ไหว้พระตนภาวนา ก็หมุนเวียนเป็นไปอย่างนี้แล้ว เรียกว่าทีบ้างขังบ้าง ในเรื่องการให้นั้น ให้โดยเจาะจงเรียกบริขาร ให้โดยถวายส่วนรวมเรียกว่าสังฆทาน แต่ตรงกลางนั้น ก็ยังมีเรียกว่า ถวายพุทธรูป เรียกว่า พุทธรูปนี้ ถวายหนังสือธรรมคัมภีร์ พระไตรปิฎก หรือที่พิมพ์ขึ้นมา ถือสมบัติไม่ได้ก็ตาม ถือธรรมทาน ธรรมทานนี้ ถวายรูปพระสงฆ์ รูปหล่อพระสงฆ์ ก็เรียกว่า สังฆรูปนี้ ก็มีคำเรียกต่างกันนิดหน่อย เป็นเรื่องความว่า วันโกนให้ละ ทุกครั้งที่เราให้ทานนั้นเป็นการละความตนี ละความโลภ ละความหวงแหน ละความคดโกงเขา ขโมยเขา เรื่องการให้จึงเรียกว่าสละทัพภายนอก เป็นสิ่งใดก็ตาม เพื่อได้บุญภายใน ส่วนน้ำเพนนั้นตั้งแต่รักษาศีลขึ้นไป เรา ไม่ได้วัตถุ ไม่ได้ถวายวัตถุอันปัจจัยต่าง แต่เราสละความเบียดเบียน โดยการรักษาศีล ก็เรียกว่าเป็นการเริ่มบำเพ็ญ แล้วก็มีการ แผ่เมตตาด้วย ก็เรียกว่าเป็นการละความโกรธ ของหลงนั้น ก็ใช้การศึกษาธรรม ต้องเป็นศิษย์มีครู นอกจากเรียนจากครูโรงเรียนแล้ว เป็นวิชาชีพ แต่ว่า ไปเรียนจากพระอาจารย์ต่างๆ ทั้งวัด บ้านในวัดป่าก็ดี เป็นการเรียนวิชา สัมมาชีพ เป็นการเรียนทางด้านพัฒนาจิตใจ เพราะนั้น วิชาชีพมันไป อย่างมากแค่หมดลม วิชา จะเป็นเกษตรหรือจะเป็นแพทย์หรือจะเป็นนักวิชาการ เป็นต่างๆก็ตาม ล้วนเป็นนักวิชาหากินในโลกนี้ ไปแค่หมดลม วิชาธรรมอาชีพนั้น ท่านให้เรารู้จักว่า พวกเราเป็นขังหลง ไม่เข้าใจเรื่องของจิตวิญญาณ เอาแต่เรื่องหากินในโลกนี้ ลงท้ายจะมีทรัพย์มากมายขนาดไหนก็ตาม พอหมดลมท่านเอง ทรัพย์ทั้งหลายมันหมดความหมายสิ้นเชิง เลิกมาเสียดาย ผู้หาหาจะตายไปไม่ได้ อะไรหาเงินจะตายตรงท้ายจะให้จ่ายเป็นค่าหมอค่ายา แต่วิชาธรรมาชีพนั้น ท่านรู้จักวิชาการละบาปเป็นบุญเป็นของไทย ไม่ว่าการภาวนานี้ทำให้เกิดปัญญา รู้ว่าตัวเรานี้ ร่างกายเป็นของพ่อของแม่ให้มาใช้ ใช้ดีก็เป็นบุญ ใช้ไม่ดีก็ขาดทุนเป็นบาป นั้นการศึกษาวิชาธรรมาชีพทางพุทธานั้น เป็นการรู้ว่า โอ้นอกจากกายแล้วยังมีใจอีกด้วย นอกชาตินี้แล้วมีชาติก่อนชาติหน้าด้วย ชาติก่อนผ่านมาแล้วเราก็จำไม่ได้ คนเกิดมาต่างกันเพราะกรรมในชาติก่อนต่างกัน ชาติหน้ายังไม่รู้ก็ตาม แต่เราพอจะรู้ได้ว่า ทำวันนี้ดีวันหน้าดีขึ้น เดือนนี้ดีเดือนหน้าดีขึ้น ปีนี้ดีปีหน้าดีขึ้น ถ้าชาตินี้ชาติหน้าก็ต้องดีขึ้น ถ้าตรงข้าม วันนี้ไม่ดีวันหน้าไม่ดี เดือนนี้ไม่ดีเดือนหน้าก็ไม่ดีปีนี้ดีปีหน้าไม่ดี ถ้าชาตินี้ไม่ดีชาติหน้ามันตกไปอีก เพราะฉะนั้นการที่ฟังธรรมะ วิชาธรรมที่พุทธเจ้านั้น เพื่อยกระดับเรา ทั้งโลกก็ไม่ช้ำ ทั้งธรรมก็ไม่เสีย อยู่ก็ได้ จากโลกไปก็ไปความสุข เพราะฉะนั้น เรื่องการทำบุญนี้ จะมากน้อยอะไรตามเนี้ย ลงท้ายเราสร้างแผ่กุศลโดยการ แผ่กุศลใช้น้ำภายนอกก็ได้น้ำใจก็ได้ แผ่กุศลยัง บุคคลที่เรา ที่เป็นที่เคารพถือ ที่เกี่ยวข้องเช่น อุทิศแก่มารดาบิดาหรือตายายให้แก่คู่ครองลูกหลานญาติมิตร ก็สามารถกำหนดในใจก็ได้ใช้น้ำในใจก็ได้น้ำภายนอกก็ได้แล้วแต่ ต่อไปนี้ตั้งใจคนนั้นรับพรและฟังธรรมกันแล้ว ฟังตรวจว่าอีกต่อไป ยะถาวาริวังปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเวทานังอุปกปเต อิทิตังมติตังโลมังอิปเมวะสมิจโต สัพเพโบเรนโรตังกปัน ยันโตปนรโรยะตาวนิโชติรโร ยะถา เยโย เววะ ชันโตรามโร โห เวนะ นันุมันเต ภาวะรันระ ยะ ยงเย เน อายุ อา เว นะนะเร นะเนจังวุ ตาปัจจายโน ยะ ทาโรธัมมาวะทันเต ยุวันโน โยง มาลังอาเทวนายวาลานะ อันนินานาระระ โม ยายามายยาน เอรามังกรวะ อาเนโรมานา วะระ โอเมยานาวะระ อานารัมมาเนเน เอรามังกรวะระ อา รันยันยะมัน เวนายยารุเรกิโต โต มานินายาวะ เอรามังกรวะระ อา วิรุวานานามานารารารังโก อานากุลายะ เอรามังกรวะระ อานันทธรรมายะ ยานานารังโก อา วัน นิยมาเนเอรามังกรวะระ อาเน เนวะ มัญญาวานารันโย อามาวันโน รัง เอรามังกรวะระ อายานิวานะ สันโนเร รันระ อา ราราวะระ เอรามังกรวะระ อันเนโน อารามานานา อา เป็นฝีมือออกแบบของ คุณกำนนในยุคนี้ ถ้ามีการปรับปรุงแบบแปลงนิดหน่อย แต่เริ่มต้นจากการ ออกแบบ ทำบุญเกี่ยวกับเรื่อง แบบการสร้างกุฏิทำมาหลายหลังแล้ว ถ้าเป็นของพระอะไรก็ พูดตามละ เวลาการเขียน เราไม่เก็บมูลค่าอะไรเป็นโมนา